<coughs> อุ้ยพี่เอียวเหยียบอันนี้เล่า
อุ้ยเหยียบบักอันนี้เล่า
ก็พระให้เหยียบ
แม่นหยังนี่ต้นข้าวโพดบอ
ต้นข้าวโพดได้นี่
ก็พระให้เหยียบ
นี่โอ้ปะนี่อันนี้อ่ะมันมีข้าวโพดอุ้ย
มีนั่นเด
เออ
นี่เรามาดูทางออกกันนะคะ
นายเดินไปที่ทางออกว่า
เฮ้ยย่างไปทางไหน ต้องเดินไปทางไหนเนี่ย ต้องอ้อมห้องน้ำ เฮ้ย
ไม่ คอ แบบไง
ป้าดมันเป็นทางน้ำไหลตัวนี่
อือ คือทางออกแบบ
หุย
ไปได้บ่ทางเอียว
อันนี้รอยรถอะไรเนี่ย
บ่จัก คือกันข่อยก็ได้
ข่อยคือเสียวแท้
ไปทางนี้เนาะ
แมน
คือดูทาง
ตอนแรกแก ตอนแรกพาอาจารย์ว่าสิให้เข้าทางนี้เด้อตอนรถหนักแหม
ชอบเดินใกล้กันไว้สองคนเนี่ย จะต่อยด้วย
<laughs>
นี่ดิบัดนี้ อุ้ยดูทาง
โอ้
ขั้นขาเก่งปะ
ไม่มีทางเลือกแล้วใช่ไหมเนี่ย เพิ่นก็ว่าได้อยู่ได้อยู่เนาะ เบิ่งทางไหม คอยางออกก่อนรถเด้อ โอ้ อันนี้มันเป็นทางรถกระบะตัว
ทางเขาไปนาน่ะ
อุ้ยอุ้ย เบาๆเด้อ โอ้ ถอยก่อน
ไปได้อยู่ตีโค้งได้
ได้อยู่บ่ คือเสียวแท้ มากับพระไม่ต้องกลัวพระนำทาง พระนำทาง
เฮ้ย
โอ้
ทางมาดูทาง
จอดไส เอาบ่ออกไปข้างนอกเลยบ่ ไม่ไปจอดบนถนนก่อน ว้าย <laughs> ขี้ตม โอ้ยเฮ็ดค่อยๆแน่
ไปละลื่นเบิร์ดพี่น้อง
<laughs> ยายโบเจ้าเฮ็ดหยัง <laughs> เจ้าพยานต้นไม้หักทับตี ไปซ่อนต้นไม้อะนะ
โดนแกงอ่ะทุกคน
เจโบโดนแกงอ่ะ
โอเค
โอ้ย
ก็ไปใช้พอได้อ่ะ เจ้าหัวแลนออก
อย่าโม
ข้าตก
เล่นตามต้นไม้ สร้างตกมัน
โอ้ยคิดถึงแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยยาเถอะกินถึกแล้ว
ดูช่างเอี่ยวพ้นแล้วนะคะ มึงมีเกิบจ้ะ
ไปแล้ว ไปไปเอารถมาแหม่
ไปหารถมาแม็ก
พูดน่ะ เอา
เนี่ยเองเดินฝั่ง เดินฝั่งนู้นอะ
พี่เอียวมานี่ ห่อนห่อนแห้ง เอาไปให้พี่เอียวให้พี่เอียว
เอาเพิ่นเบิ่งหมอยได้ผู้เบิ่งเพิ่นผู้เพิ่นสิเบิ่งหม้อเพิ่นเมื่อล่ะนี่
หนูประกล้าเบิ่ง
เพิ่นว่าเบิ่งหม้อบ่ไล่ดวงดูดวงกับแกไหม
นี่มาถือกันนู่นนี่
วัดป่าบ้านกวด
วัดที่เราไปทำบุญโอ้ยไม่ใช่วัดป่าทางนู้น
ทางนู้นทางออก
ทางออกซีเลน
พี่มันก็อยู่หันพี่มันก็อยู่หันคนคนบันกวดอยู่บางที
บ่จ้ะ
ไม่จะมาได้ไหม
ผู้เพิ่นอยากเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากเบิ่งอยู่เฮือน
ถ้ามารถหนักเมื่อกี้นี่
โบไม่ ไม่ถึงนู่นหรอกรถหนัก
ถ้ามารถหนักนี่ จมอ่ะ
ไปดูก่อน
บาสเขาถือกล้องให้กันด้วยนะจ๊ะ
อืม
เลิศ
เขาใส่บอกเปิดไทยให้แน่ว้าไอ้นุ่นก็บอกเปิดมังไดโอ้ยเดี๋ยวจ้าจัดการเองเดี๋ยวจ้าจะบอกว่าเปิดตรงไหนแต่ให้มันเปิดนะ
ไปไหนเดินไปไหนมานี่
ไอ้ต่อลูก ไอ้ต่อลูก
เดี๋ยวเขาก็มา
ต่อยต่อลูกพ่วงนั้นเขาก็บอกไปงัดอันนั้นคืนแน่
แน่จะดูคลิปเต็มไปช่องสาวโบสายลุยนะคะ
เอ้เจ๊จ๋าลั่นทุ่งก็มี
ทำไมท้องเจ้าต้องดึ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 ง
เจ้ามันมาแกงคอย
ยายโบแลนตั้งต้นไม้
ทีนี้เขาบ่ได้ควนดำกับเขาจะบอก หันมาคนใหม่
เคยเห็นช้างตกมันไหมถอยตามต้นไม้
มาบาปคอยถ้ากองสันก็ขอโทษขอไปด้วยพี่น้องกับหัว
นี่เรามาทำบุญแล้วก็ โอ้ไม่ได้ถ่ายตอนรถดำเนาะ ได้ถ่ายไหม ตอนรถยกดำอ่ะ
โอ้ โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจคักมื้อนี้
ทายค่ะสาวโบสายลุยทายค่ะทายถูกซอสค่ะพี่น้อง มาแล้วครับตีโค้งมาอย่างแรงครับ
มาเลยมาตามรอยพี่เหี่ยวนั่นแหละ
แม็กคันเร่งจม
เหยียบกี่ตมไซเดอร์นั้น
แตกแล้วหนึ่งนะ แม็กคันเร่งจมของเราโอ้
หนีมันก่อน
โอ้มาแล้วอย่างแรง
ฟรี่จี <laughs> ยายโบหอน โอ้
อ้าวมีสติ๊กเกอร์สาวนุ่นด้วยอ่ะ โอ้ พอพอ นี่แหละ แต่ก่อน แต่ก่อนสาวไอ้นั่นไอ้นี่เปลี่ยนเป็นสาวนุ่น
มั่วสาวหนุ่มแต่โดนแล้วได้ล่ะ
ใช่ไหม
ตั้งนานแล้ว
แต่โดนแล้ว
ตั้งแต่เจะคอง
ที่ไม่มีตัวนี้เลยอ่ะอยากได้ตัวนี้แหละ
อยู่บ้านแบบไร
ตัวไหน
อืมเอาแต่รูปืคู่มาให้กัน
อ มเออเอาแต่สติกเกอร์คู่
ลอกออกหมดแล้ว อันไหนก็ลอก
เอาลงมาแหม่
ไว้แต่นี้ใช่ไหม
เออถ่ายจากนี้แล้ว
พอมอดมอดมอด
คุณน่ะเดินหอบอีก
เหนื่อยสิ เฮ้ยดับเครื่องดับเครื่องมันก็ได้
ใช้คืนใช้คืน
อะไร กล้วยใหญ่น้ำเด้อกล้วยกล้วย
โอ้ยเอาไว้นั่นก่อนเจ้าสิถือขวัดบ่เพอสิว่าเจ้าเอามาถวาย
ว่าผมมือถือลงมาว่า
<laughs>
มึงอย่าจุก
ดับเครื่องกัน ง่ายนี่
โอ้ย
โดนมาม่าแล้วนะครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรยังสองมือ
จากไออายเศร้าอายเหรอเด็ดนี่ผู้บ่าวนี่
มาม่าแล้วใช่ไหม
ไหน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 
โดนอยู่ทุกวัน
ไหนๆก็สองพ่วงมา
ไหนๆก็โดน
เออ
ถวายยังไงก็ได้มาม่ากลับคืน
มาม่าแล้วก็เอาให้มันสุดสิไหนๆก็โดนด่าแล้วก็เอาให้มันสุดสิ
เออ
ไม่
แค่นั้นเอง
แมนพูดถูกไหนไหนโดนด่าแล้วเนาะ
ผู้สนับสนุน
สองพ่วงมาถวายสองพ่วงก็จะสองพ่วงขึ้นตัว
อีอ้วนนี่ล่ะพูดตะ อะไรนะ
สี่โมงแรกนะได้
ต่อยแล้วได้ยกหนึ่ง
<laughs> ห้าโมงเย็นแล้ว
วันพระอีกด้วยกลับบ้าน
เปรี้ยว
วันพระด้วย
โอ้หมาเฮาโตเต็มเลย
แม่มันลีลาแท้ลงจากรถเทียนห่วย
อืม เออเออ
เอาเอาแขวนให้ด้วย
ปาด
ไปไปไป
จะกระเป๋าอีหยังต่ออีหยังนั้นโอ้ยใช้กระเป๋าสีชมพู
ไปไปไป
เอ๊ะ
นะโอ้
ดูหน้าเจ๊จ๋าเป็นกล้องเลย
แบบเบกเว
อุ้ยกระเป๋าไฟสีชมพูไหม
รายการใช่ปะ
เอากระเป๋าอยู่บ้านเลยบ่มีหยังใส่
ว้า
ของเหลือๆเก็บมาใส่
ขอบ ขอบคุณตัวแทนอ่าสาวรักน้ำซิ่งนะครับ
<laughs>
เตียดมแล้วก็เจรักนะครับที่มาร่วมเอ่อสมทบทุนวันนี้ ถึงตัวไม่ได้มาแต่เสื้อก็มานะเจ้า
เออส่งเสื้อมา
เอาขอบคุณบุญหลายมากเลยนะคะ
เออ
เออ
วันนี้
ขอบคุณบุญหลายแล้วก็
บุญหลายอ่ะ
บุญหลายมากนะ
เสียเสีย
บุญหลายก็มานะคะ
บุญหลายออนทัวร์
ไปมาสีข้ามไปไป
แล้วก็ขอบคุณช่างเหี่ยวด้วยนะครับ
โอ้
เนี่ยบ่แม่นหรอก
ย
<laughs> บุญหลายก็มาได้ปะเนี่ย
แต่ที่โดนหัวเจ้า
<laughs> เกิดว่ามีใจ
เฮ้ยทำไมให้หลวงตากวาดล่ะ
เอา
คือปล่อยบะมี่น้ำ
ไปกุฏิใดล่ะคน
กุฏินี่บอที่เพิ่นกวดนี่บอ
นี่ละกุฏินี่บ่
ตรงนี้แหละ เราก็ไปถวายก่อนนะคะแล้วเราจะ
แม่นบ่
มันนี่เอียวไปใช้
ได้เดินทางกลับกัน
เดี๋ยวพี่ไปเก็บภาพก่อนนะ
ไปเก็บถัง
โอ้
ตีนี่แม่นบ่
ตีนกับบ่ได้ล่างแล้วบ่
เออยังสิว่าถอช่างเอียวคือกันล่ะ
ไม่ต้องล้างเลย วัดป่า
เป็นวัดป่าเหรอ
แมน
เป็นวัดใหม่กำลังมาสร้างได้กี่ปีแล้ว แม่นหยังล่ะนี่ อันยุงอันยางอยู่นี่ฮะ โอ
ขอ้งนั่งเนี่ยถึงแล้ว ห่อนแหละ
เบิ่งเหงื่อเดียว
ไปเห็นหยังมาเมื่อยนี่ถอยรถเมื่อยบ่
นี่คือบางตาบางนาคักแน่แท้
อืม
ไอพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe ช่องสองหัวใจเลย
เจจ้าลั่นทุ่งเด้อค่ะเด้อ
สาวหนุ่มดำสิ่งเด้อค่ะ
ค่ะสิไปถวายอัน <coughs> ถวายหินล่ะค่ะพี่น้อง
หินหรือยัง
แล้วจังก็อันหินคูก หินคูกผสมมาหมาในจัง
อย่าเอามาเด้อมาม่านะเอาผักเอาหมูมาแน่
<laughs> เออ
มาม่าร้ายแล้ว
บ่วัดนี่มีแต่เล็บตะซอยกับน้ำเปล่าเด้
เนาะ <laughs> เดี๋ยวบอกกันไว้คลิปหน้านะคะ
ไม่ใช่อะไรนะ ที่แบบทำคลิปแบบนี้ไม่ใช่อะไรคือคือแบบโดนมาม่าแล้วก็ทำให้มันสุดแค่นั้น
สำบายดีสวัสดีจ้า
ใช่
เอง เพราะว่ายังไงเราก็ต้องโดนด่าเนาะด่าก็ด่าไปเลยนะคะ
สุดๆถ้าจะด่าก็ด่าให้สุดเลยค่ะอืม
เราไม่ได้เป็นอย่างที่มันด่าเราก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรมาก
ใช่
หูหลายคลิปเด้อประธานอัพนี่
เรามาทำบุญนะคะ
เยโบเจ้านี่มาจนคุ้มเนาะโอ
โอ้ย
้
ออกจากบ้านเที่ยนึงเนี่ยเอามันคุ้มแล้ว
เนาะถึกด่าถึกด่าเทื่อเดียวเนาะ
ไม่ใช่หรอกนานๆกว่าฉันจะเชิญค่ะ
อ๋อปกติมาคนเดียว
คันมือบ่
แม่น
อันนี้เอาใหม่กันหมามา
วันพระ
เอาใหม่กันหมา
เอามาให้ไอโบถึกด่าก่อน
อีอ้วน
อีอ้วนอีกแล้ว
เอาเดินไปสองแล้ว
ไปแล้วค่ะสำหรับที่นี้บายบาย